ห้าแสนเปอร์เซ็นต์งวดหน้า
อ่างวดหน้าปล่อยแล้วนะครับอาจารย์ปล่อยเก้านะครับ
สิบเจ็ดมกราบ่ สิบเจ็ดหรือสิบหกสิบเจ็ดหรือเปล่าสิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าครับ ปล่อยไปก่อนเลยเก้าครับ ล่างออกยังก่อน
แปดเก้าบ่
ล่างออกแปดเก้า
ล่างแปดเก้า
เดี๋ยวนะ โอ้ยสีหาปูเจ้า
มาดีอยุผ่าไปซื้อ
มันมีเลขตัวหนึ่งผมคิดว่าผมซื้อหมดเนี่ย
เล่าให้อยู่สีหาแต่ว่าไปอยู่คูหนา
ว่าสิซื้อเบิ้ลอยู่
ซื้อสามเอ้ยซื้อสามตัวหนึ่งหนึ่งสี่สี่ไม่รู้มันมาจากไหน
โอ้ย นอนหลับบ่นอนข่อย
ไปต่อนะครับงวดต่อไป
แต่รู้สึกว่าเลขนี่มันคุ้นๆมากเลย
บ่ไอ้ตายแล้วเขียนไว้ว่า
เดี๋ยวนะครับเด้อเบิ้งหัวหน้าก่อน เดี๋ยวไปหัวหน้าเลยครับพี่น้องให้เบิ้งไล่สด
ผมก็ซื้อได้สี่หา นอพี่มาชดาสี่หาก็ไม่ได้ง้อสี่มาอยู่สี่สอง
ที่สี่หาก็ได้ปูเจ้าสลับตำแหน่งคอย
สี่หาสี่อะไรเนาะ
พอสี่หาผมสามร้อยห้าสิบใบทางใต้ว่าถึงว่าถึง โอ้ย เกือบแม่นเปลี่ยนเศรษฐีเงินล้าน ได้วิ่งอยู่เฮ้ยโอ้ย เราวิ่งสี่รอบเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
วิ่งสีแล้ว <laughs>
กูเจ้าว่าให้จอของไม่ได้ใส่แล้วเด้อโบแดงเอออ่ะเดี๋ยวงวดหน้านะครับ ปล่อยเลยนะครับเนาะ
เอ้ยเกือบได้ใส่บัวแดงเหรอไอ้เอ้ย
อยากใส่โบแดงไหมปู เจ้ามาอยศสี่หาเจ้าไปอยุ่หนาพุ่นเนาะสี่ไอ้ห้าสี่สี่
สุดยอดนะครับ
มันต้องเป็นสี่สี่ห้า
บอกสี่สองมาสี่สี่อ่ะใครกันเป็นก็ดีใจด้วยนะครับ
ออกอะไรนะห้าสี่สี่แปดเก้าบ่
แม่นครับ
ปล่อยแล้วดังแน่นอนอั้นด้วยอ๋อหาซี่ไหมไวไฟกับข้างเดี๋ยวนี้
เรายังไงยังหน่อยกับมาอยู่
แป๊บหนึ่งนะครับเด้ออ่ะสวัสดีหมื่นกว่าคนนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอ่าเลขออกไปแล้วห้าสี่สี่แปดเก้านะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แต่ว่าก็ถ้าใครไปตีฝันที่ผมอ่า พี่น้อยยกมือน่ะสี่เห็นไหมฝันผมอ่ะสี่น่ะมันมาแล้วเออเนี่ยสี่สองคือบางคนก็ตีเป็นสี่สองตัวแต่ว่าเขาบ่ต้องบ่ถึงหรอกเขาบ่มีก็เลย แต่ว่า คือมันมีสี่นะคือเหมือนในฝันน่ะฝันแม่นเนี่ยมีสี่เนี่ย แล้วขอทูปู่ได้ตรงกันสี่ห้าถามว่าสี่ห้ามาไม่มาจะไปอยู่หน้าปู่เจ้าหลงตำแหน่ง ขอปูอยู่ให้มาสี่หาลืมบอกแล้วว่าให้มาคู่หลังโอ้ยมาทั้งสองเลยมามาหมดเลยสี่ก็มาสองตัวเหมือนเจ็ดรอบที่แล้วงวดหน้าเอาเก้าเอานะอ่ามันออกอะไรนะห้าสี่สี่แปดเก้าป่ะแปดเก้าเนาะไม่ใช่เก้าแปดเดี๋ยวนะครับดูก่อนนะ
ป๋าถือแน่นอนว่าป๋าถือหลุดอยู่แล้ว
ผู้ใดรูดนั่นคือ
นี่เราไพ่ได้แล้วรูดลัดรวดงวดหนะ
เดี๋ยวนะครับเด้อผมมีเลขก่อน มันหกตัวออกอะไร
ผมห่อนได้ปะ
ใครมีข้อมูลหกตัวบ้าง
เหงื่อซาออกซาออกแล้วกูอะไร
หัวสุดท้ายเลยว่า
ผมคิดว่าสิซื้อหนึ่งซีซีอยู่ได้ไหม
หกตัวมีอะไรครับ
แต่บ่ได้ซื้อได้ซื้อได้สี่หา
ได้จดหกโตไว้บ่ครับหกหกโตได้จดไว้บ่
หกตัวมีหยัง
รถไว้ค่ะ
อ่าเอาให้อาจารย์เบิ่งนะครับ
หกสองห้า ห้าสี่สี่
เอา
สองหา
หก
ไอ้น็อต
กับมา
สองห้าห้าสี่สี่
นี่นี่จดไป
เด้หก
นี่นี่หกสองห้าห้าสี่สี่
หกสองห้าห้าสี่สี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกตัวเลยตอนนี้
เพลงไหนเนาะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไหลเพลงไหนเนาะคือเงียบเงียบเงาๆเลย
หนึ่งแปด สามเก้าเก้าเก้าห้า
เอ้าครับแม่
เก้าเก้า
คือหย่อนแสงอะใช่วะ
โอ้ยเห็นยากวะงวดนี้แต่รู้รู้แต่ว่ามีเก้าอ่ะงวดหน้า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
เพลงไหนแม่
แต่เราจะไปคู่กับอะไร
รูดป่ะครับโอ้ดีแท้
เดี๋ยวต้องไปคู่กับสูตรเก้าก็
เอาแม่
ปล่อยแค่เก้าก่อน นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าคือเอาง่ายๆเก้าสองแล้วกันเนาะปล่อยไป
แม่กระดาษปะ
ปล่อยเก้าสองไปแล้วกันครับกับเก้าสองกับเก้าสี่เก้าสามมูนี่ปล่อยไปซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเก้านะห้าแสนเปอร์เซ็นต์มาแน่นะครับอ่ะมาแน่นะก็ เหมือนสี่นี่แหละครับ เลขวิ่งเราบอกไปแล้วว่าลดยากครับ เออโคตรยากหนึ่งนะครับเนาะมีคนเมื่อคืนผมไลฟ์สดมีคนบอกว่า
ไม่อีก ไม่อีก
สั่งดับสี่ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์เจ้าใหญ่สั่งมากกว่าเราแบบที่นี่นะครับ คุยได้บาทเนี่ยนะคุยกันได้เครื่องเดียวครับ มาสองตัวคุณเด้อดับ ดับแนวไหนเนาะนะเออแต่ว่ากะสี่ห้ามาไม่มาแต่ไม่ได้เงินนะครับ โอ้โอ้ยเนาะอันเลขวิ่งเขาได้อยู่ครับมันได้บ่หลายแต่ว่าซื้อซีหาหาซีนบ่ได้แล้วครับมันอยู่ข้างหน้าเนาะตัวละหมื่น <laughs> โอ้ยว่าอย่างนั้น
บอกที่ไรฮะปวดหัวปวดหัวเลยวะ
ลอตเตอรี่ผมมีสามร้อยห้าสิบใบคันออกซีซีหายังได้รุ่นรางวัลที่หนึ่งอยู่เด้เอออันนี้ไม่ได้รุ่นแล้วไปอยืนคู่หน้า แต่ว่าก็เหมือนคำที่ว่าครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่งวดหน้านะครับ 17 มกราคม2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9 ปล่อยตัวเดียวไปก่อนก็คือ 9229 นะครับผมแค่นั้นแหละนะ ไม่ต้องกลับหัวนะครับเนี่ยบางคนก็ว่า7หาสามบ้าบอก6 2หาว่าไม่ติ
อันไหนสามตัวหน้าปะ
อ่ะเดินทางปลอดภัยครับเด้อก็ตามธรรมเนียมครับเขาได้เลขรูดอีกแล้วสองงวดติดแล้วนะรูดนี่ก็เป็นงวดที่สี่สิบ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 สามงวดเข้าสิบสอง
กูเลือใจแล้ววะ
เหลือใจแล้วเนาะ
โอ้แม่งเอ้ยหาซีซีเกือบได้เงินใส่แล้วกู
โอ้ย ผู้เจ้าหลงเลขแล้ว ได้ซีซีปะนะบ่ถือเด้อซีซีนะคือผมเห็นในฝันอยู่หรอกบางคนเขาก็ตีสี่สี่นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ตีอย่างนั้น เราตีพยายามให้เข้าสี่ห้าบอสเห็นสี่แล้วผมยกมือถ่ายอยู่ เพราะตัวสุดท้ายผมไม่เห็นห้าผมก็เห็นอยู่หัวน่ะห้าสี่แต่ผมนึกว่าอยู่หลัง
ห้าสี่ห้านะมันเสียง
เออหาสี่หาก็ได้ มันหาสี่สี่ป๊อดดับเขาครับเออ
แต้มเดียวอีกแล้วไอ้แต้มเดียวอีกแล้ว โอ้ยมันเร็วที่กับแปดห้าเสียดายเหรอวะ
เดี๋ยวคนก็ด่าข่อยอีกว่าตัวเดียวนึง
เดี๋ยวได้เงินใส่ปีใหม่แล้ว
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ใจเย็น
ไอ้ซื้อซีหาคืออาจารย์เนี่ย
สี่ห้านะครับเฉียดนิดเดียวนะครับ ไปอยู่หลักร้อยนะครับ
โอ้ยว่าได้เงินซ้ำแต่ว่า แต่ว่าก็ทำให้เราไม่ท้อเพราะว่าเลขเลขเราว่ามีสี่มันก็มีนะครับสี่กับสองตัวเหมือนงวดก่อนเจ็ดมาสองตัว มันบ่ได้เงินปูจังสินะบางนี้มีแต่สี่หาบ่นี่
ที่หาเต็มไปหมดใช่คุณนี่ที่หาใบคุณนะที่หาใบ
เลย เนี่ยนี่ก็มีแต่สี่หาครับมันบ่ได้เงินปู
ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงใส่ดินอีกเพียบ
ถ้ามันอยู่หลังเนี่ย มันอยู่หลังนี่ย่างน้อยนี่ ได้รุ่นรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ย
สี่หก
เออ
เออหนึ่งสี่สี่
เออเออไม่ซื้อมามันคุ้นคุณนี่ละเลขหนึ่งซีซีนี่มาได้ใส่วะ
โอ้ตอนขึ้นบนแม่นบ่ครับ
อุ๊ย
ถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่
คิดว่าเสียดายอีกวันนี้
โอ้ตีฝันบ่มันยกมือสี่เนาะในฝันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ปอนมันฝันมาดีพร้อมโอ้ยกูว่าแล้ว
พี่น้อยว่ามีสีแน่นอน
คิดว่าขึ้นเรื่อยๆเลยเลย
โอ้ย
กูก็เว้านำมึงอยู่ว่า
ไอ้เหี้ยเอ
เลาให้ตัวใดมันสิขึ้นสิลงแต้ม
้ย
อืม
เดียว
ปอนอยู่ไหนวะปอนฝันบอกว่ามันฝันอยู่ว่าบ้านเลขที่หนึ่งซี่ซี่นี่
ครับ แต่ว่า ผมอะมัก มักซีหาเพราะว่าเลขทูบเฮามันส้นซีหา
กูปวดหัว กูปวดหัว กูปวดหัว
โทษปูเขาว่าได้มาอยู่ซีหาน่ะสิว่าบ่มากก็บ่ได้บัดนี้แต่มาผิดตำแหน่งปูข่อยว่าได้อยากเอาหาซีซีข่อยเอาซีซีหาโอ้ย มันดีใจว่าได้กำลังสีล้ำเลย